ท่านขอ ให้มองถึงปัจจัยที่ห้า จำเป็น แก่ความเป็นมนุษย์อย่างสูงสุด ก็จะเกิดความรู้สึกขึ้นมาเองว่าธรรมะเป็นของจำเป็น พระเยซู ได้พูดคำนี้ ว่าอย่างน่าฟังว่าชีวิตนี้ไม่ได้อยู่ด้วยอาหาร แต่ว่าอยู่ด้วยพระคำของพระเจ้า นี่พวกฝรั่งทั้งหลายนับถือศาสนาคริสเตียนก็ไม่ได้เชื่อฟังพระเยซู ลูกศิษย์ของพระเยซูทิ้งคำสอนของพระเยซูในข้อนี้หมด โลกนี้จึงมีวิกฤตการณ์และวิปริตอย่างยิ่ง ถ้าลูกศิษย์พระเยซูทั้งหลายยังเชื่อฟังพระเยซูในข้อนี้อยู่โลกนี้จะไม่วิปริตอย่างที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้ เพราะพระเยซูได้สอนว่าชีวิตนี้ไม่ได้อยู่ด้วยอาหาร แต่อยู่ด้วยพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าก็คือพระธรรมนั่นเอง ที่พุทธบริษัทเมืองไทยก็ไปตามก้นฝรั่ง ที่ด่าหรือไม่ด่า ว่าคนไทยที่เป็นพุทธบริษัทในเมืองไทยเดี๋ยวนี้ก็ไปตามก้นฝรั่งที่ไม่ถือคำสอนของพระเยซู ที่ว่าชีวิตไม่ได้อยู่ด้วยอาหาร พุทธบริษัทไทยก็ไปถือว่าชีวิตนี่ มันอยู่ด้วยข้าวปลาอาหารจะได้ ด้วยเงิน ด้วยปัจจัยที่จะได้มาจากเงิน เห็นว่าชีวิตนี้อยู่ด้วยสิ่งเหล่านี้ไม่ได้อยู่ด้วยพระธรรม พุทธบริษัทไทยไปตามก้นลูกศิษย์พระเยซูที่ทิ้งคำสอนของพระเยซู ไอ้เรื่องมันก็น่าหัวเป็นสองเท่า แต่พร้อมกันนั้นมันก็น่าสังเวช สองเท่าด้วยเหมือนกัน อ้าวข้อที่อะไรทีนี้ข้อที่สี่ ข้อที่สาม ให้เห็นธรรมะ เป็น ผู้ปกป้องคุ้มครอง ธรรมะเป็นผู้ปกป้องคุ้มครอง เป็นที่พึ่งเป็นที่ต้านทานเป็นที่ออกรับหน้าศัตรู รวมกันแล้วก็เรียกว่าเป็นผู้ปกป้อง ภาษาคริสเตียนเขาเรียกว่าเมษบาล คนเลี้ยงแกะ ที่คุ้มครองแกะคุ้มครองฝูงแกะให้ปลอดภัย เรียกว่าเมษบาล เมษะนี่มันหมายถึงแพะแกะ คือพระเยซู พระเยซู ประกาศพระองค์เองหรือให้ สาวกทั้งหลาย ถือว่าพระองค์เป็นเมษบาล ผู้คุ้มครองแกะทั้งหลายคือมนุษย์ ที่เราก็จะมีพระธรรมเป็นเมษบาล เป็นผู้คุ้มครองเราเป็นผู้ปกป้องเรา ตานะ เป็นที่ต้านทาน เลนะเป็นที่หลบหลีก ถ้าเราหลบหลีกศัตรู แล้วก็มีที่หลบหลีกที่ปลอดภัยจริงๆเราก็มาหลบหลีกอยู่ข้างพระธรรม ก็จะพ้นจากสายตาของศัตรู อย่าไปหลีกข้างก้อนหินข้างโคนไม้ที่ขุดรูอยู่นี่มันไม่พ้นกับศัตรูคือความทุกข์หรือกิเลส นี่เอาพระธรรมเป็นที่หลบหลีก เอาพระธรรมเป็นที่ต้านทาน ที่ลูกระเบิดปรมาณูก็พังทลายไม่ได้ ถ้าเอาพระธรรมเป็นต้านทานเป็นที่ต้านทาน อย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้ ปกป้อง ผู้คุ้มครอง สัตว์ที่ยังช่วยตัวเองไม่ได้ สัตว์ที่ยังช่วยตัวเองไม่ได้คือปุถุชนทั้งหลายนั่นเอง มันยังช่วยตัวเองไม่ได้ยังมันเหมือนกับ เด็กอ่อน แม้ว่าหัวงอกแล้วหัวล้านแล้วอะไรก็ตามใจอ่ะ มันก็ปกครองตัวเองไม่ได้มันยังเหมือนกับเด็กอ่อน ก็ต้องมีพระธรรมเป็นเครื่องคุ้มครอง มีรูปภาพปริศนาธรรม ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินตามหลังเณรหรือพระไป แล้วมีคน ห้าคนถืออาวุธตามมาข้างหลังภาพปริศนาธรรมในตึกนั้น นี่แสดงความหมายนี้อย่างดี สัตว์โลกทั้งหลายอ่อนแอ เพราะไม่มีธรรมะเนี่ยอ่อนแอเหมือนกับผู้หญิงเด็กๆที่ช่วยตัวเองไม่ได้ ก็มีศัตรูไล่หลังมาห้าคน คือปัญจุปาทานขันธ์ ที่เราสวดทุกวันว่ารูปูปาทานขันโทเวทนูปาทานขันโทสัญญูปาทานขันโทสังขารูปาทานขันโทวิญญาณูปาทานขันโท นะผู้มุ่งร้ายห้าคนตามมาข้างหลัง ที่เด็กหญิงคนนั้นเขาก็ไปหาพระหรือเณร คือศาสนา ที่จะเป็นที่พึ่งที่ต้านทานให้พ้นจากศัตรูที่ไล่ตามมาข้างหลัง เนี่ยภาพปริศนาธรรมของเขาดีอย่างนี้ เขาสอนคนให้เข้าใจธรรมะได้โดยไม่ต้องรู้หนังสือ โบราณหลายร้อยปีมาแล้วก็สอนธรรมะโดยรูปภาพเพราะว่าคนไม่รู้หนังสือ นี่พยายามดูรูปภาพอันนั้นบ้าง จะมีประโยชน์ มีธรรมะเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองพ้นจากอันตรายทั้งหลาย ทั้งปวงในโลกที่สรุปแล้วมันเหลืออยู่ห้าตัว คืออุปาทานขันธ์ในขันธ์ทั้งห้า จะเป็นเรื่องอะไรเรื่องยุคนี้ยุคไหนเรื่องวิทยาศาสตร์สมัยใหม่อะไรก็ตามมันไปสรุปรวมอยู่ที่ไอ้โจรห้าตัวนั้นทั้งนั้น เพราะว่าทุกสิ่งที่มันประดิษฐ์ประดอยขึ้นมานี่มันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือโดยอุปาทาน ในความหมายที่เป็นรูปคือวัตถุบ้างในความหมายที่เป็นรสอร่อยทางจิตคือเวทนาบ้าง ในฐานะที่เป็นสิ่งยึดมั่นหมายมั่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นตัวกูของกูบ้าง อันนี้เป็นสังขารคือคิดนึกเป็นคุ้งเป็นแควไปบ้าง นี่เป็นวิญญาณ คือสิ่งที่มันมีความสามารถในการรู้สึกต่ออะไรได้ ทางตาทางหูทางจมูกนี่ ที่ทำให้หลงผิดสำคัญเอาเป็นตัวตน มันมีธรรมะเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองก็พ้นจากอันตรายทั้งห้านี้ ที่ข้อที่สี่เห็น ศาสนาเห็นธรรมะเป็นยารักษาโรค ธรรมะเป็นยารักษาโรค โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคทาง วิญญาณ ในบาลีก็เรียกว่า โรคทางจิตนะ แต่นี้ในภาษาไทยมันทำยุ่งเสียแล้ว เอาไอ้โรคทางจิตนี่ไปไว้กับโรค ทางกายเสียแล้ว ถ้าเรียกตามเดิมก็เรียกว่าโรคทางจิตคือเจตสิกโรค คือโรคอันเป็นไปในทางจิต ในกายิกโรคโรคเป็นไปในทางกายนี่ ที่ต้องรักษาทางกายหรือที่เนื่องด้วยกายแม้แต่โรคจิตอย่างปัจจุบันนี้ก็เป็นเรื่องโรคทางกายคือทางระบบประสาท ถ้าถือตามบาลีแล้วก็มีเพียงสองโรคคือโรคทางกายกับโรคทางจิต แต่ภาษาไทยไม่อำนวยให้ อาตมาเลยต้องเพิ่มใหม่โรคทางวิญญาณขึ้นมา ในความหมายหนึ่งคือโรคทางไอ้ความคิดเห็นหรือสติปัญญา ที่โรคทางวิญญาณนี่เราไม่รู้สึกว่าเราเป็น มันก็เลยไม่เห็นว่าธรรมะเป็นของจำเป็น ธรรมะมันจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับรักษาโรคทางวิญญาณ แต่เมื่อมนุษย์ไม่ยอมรับสภาพโรคทางวิญญาณ และยังอวดตัวว่าไม่ได้เป็นโรคทางวิญญาณ ก็เลยไม่ต้องการธรรมะโลกมันจึงได้วิปริตอย่างนี้ เพราะจิตของคนในโลกมันวิปริต ก็ทำโลกนี้ให้วิปริต เต็มไปทั้งโลก แก้ไม่ได้ ด้วยโรคด้วยวิธีแก้โรคทางกาย ยูกยาผ่าตัดหรืออะไรก็ตามมันแก้โรคนี้ไม่ได้คือแก้โรคมิจฉาทิฏฐิไม่ได้ มันต้องไปหาพระพุทธเจ้าใช้ยาของพระพุทธเจ้าคือสัมมาทิฏฐิก็จะแก้โรคนี้ได้ สัมมาทิฏฐินั่นแหละคือตัวธรรมะที่เราพูดถึงในที่นี้ ขอเห็นธรรมะในฐานะเป็นยารักษาโรคทางวิญญาณ